ต่อมาเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับ หนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย เราเพิ่งทำกันในหนังสือ ครั้งแรก หนังสือแบบฝึกหัดก็คือเล่มนี้นะครับนี่หลังคาแดง หนังสือเล่มนี้จะรวมกันหลายวิชาเลย นี่นะครับประวัติศาสตร์ นักเรียนก็เปิดหน้า200 200 กับ 201 นี่นะครับให้นักเรียนอันเนี้ยบางอย่างครูให้ทำในใบงานแล้ว ครูอยากทราบว่าเมื่อทำในลงในหนังสือเนี่ย นักเรียนยังจำได้ไหมนี่นะครับ นี่ ทำในหน้าที่200ในหน้า200เนี่ยก็คือเกี่ยวกับ ลองให้ผู้ปกครองหนูอ่านดูในหน้า200จะเป็นน้องต้นข้าว แล้วก็ระบายสีส่วนในข้อ2ใหญ่ เราเคยทำในใบงานแล้ว นักเรียนก็ลองทำดูซิว่านักเรียนคนไหนจะทำถูกหน้า200กับหน้า201หรือ201นี่นะครับ นักเรียนก็ให้ผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายายที่ อยู่กับนักเรียนนักเรียนก็ ช่วยปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ช่วยกันอ่าน และก็ทำลงมาในช่องว่างมันมีคำตอบแล้ว แค่นักเรียนเอาคิดมาครูเคยให้เธอทำในใบงานแล้วล่ะ อันนี้ง่ายมาก ลองทำดูนะครับนี่คือวิชาประวัติศาสตร์ นะครับเรามาทำในหนังสือบ้าง ขอบคุณครับ